ที่จะเข้าบ้านทีมซูเปอร์สตาร์ตั้งแต่เริ่มรู้จักกันนะคะ
อันนี้ไอ้คุณอ่านเลยนะฮะจากอะไรฮะอ่านเลย
ให้คุณอ่านเองแล้วกัน
ก็คือเป็นชื่ออีเมลเขานะคะวันเวลาแล้วก็ถึงปลายค่ะ
ฮะ
I miss you so much เห็นแล้วนะครับเก่งมากเลยครับ แล้วตอนนี้กลับมาอยู่บ้านหรือยังอยากคุยด้วยมากเลยฟิล์มอยู่นี่ลำบากมากมือถือก็โดนขโมยไม่มีอะไรดีเลยที่นี่โคตรคิดถึงเลยอ่ะอยากกลับไปแล้วทิ้งเบอร์ไว้ให้หน่อยนะเดี๋ยวฟิล์มโทรไป I love you
นี่เมื่อไหร่ฮะ
18 กุมภาค่ะ
18 กุมภาก็หลายเดือนผ่านมาแล้ว
เราจะแน่ใจได้ไงว่าอีเมลตัวนี้เป็นตัวจริง
คือหนูเชื่อว่าหลักฐานทางเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ทางอินเทอร์เน็ต ทุกวันนี้สามารถพิสูจน์ได้แล้วค่ะแล้วหนูก็บริสุทธิ์ใจที่จะพิสูจน์ว่ามันอยู่ในอีเมลหนูจริง
สามารถเอาส่งเข้ากระทรวง ICT เช็คได้เลยว่าจริงหรือไม่จริง
ๆสามารถค่ะ สามารถค่ะ
เอ๊ะแต่เขาจะว่างเช็คให้คุณหรือเปล่าแค่นั้นแหละนึกออกป่ะฮะ
เช็คสิเช็คสิเช็คสิถ้าเป็นคดีขึ้นมาหมายก็ต้องค่อยโดนฟ้องนะฮะ
เอาอย่างนี้นี่หนูเอาหลักฐานออกมาเพื่ออะไรอยากดังหรือเกินไปเกาะกระแสเขาดังหรือไม่มีอะไรจะทำฮะ
ไม่ใช่ค่ะคือที่ผ่านมาหนูออกมาแก้ในสิ่งที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วแล้วก็มีหลายๆเสียงมากมายแล้วก็รวมทั้งผลกระทบที่หนูได้รับว่าหนูโกหกบ้างสร้างภาพบ้างเกาะเขาดังบ้างหนูก็รู้สึกว่า มันเริ่มไม่แฟร์กับคำว่าลูกผู้หญิงแล้ว
ข้อความที่คุณฟิล์มส่งมา
ค่ะ
เป็นอะไรบ้างฮะในนั้นอย่างเช่น
ก็ถ้าส่วนมากเยอะๆก็จะเป็นฝันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีอยู่ข้อความหนึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษเยอะเหมือนกันว่า ประมาณว่า ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นทุกๆความรู้สึกก็เป็นเพราะว่ารักค่ะ
เอาล่ะ
คือจริงๆแล้วเป็นไปได้ไหมครับว่าคุณฟิล์มเขาอาจจะเคยศึกษาดูแล เขาเรียกอะไรนะความสัมพันธ์กับน้องมาก่อนแต่วันหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากหยุดความสัมพันธ์เพราะว่ามันรู้สึกว่าเขาเองก็มีข่าวเยอะเขาเลยต้องหยุดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเนี่ยยังทึกทักเขาเองอยู่หรือเปล่า
เขาไม่พูดค่ะไม่มีจากปากเขาเลยสักคำค่ะ